ถึงฤดูกาลละ 45 ล้านปอนด์หรือราวๆประมาณ 2,025 กราบสวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 13ET Football Variety ก่อนอื่นเลยยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดทุกๆอย่างที่คุณอยากจะกดได้เลยนะครับ ตามรอยตำนานดีไหมเช็คเบอร์ว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอรับเมสันเมาท์เปิดเบอร์เสื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ยังว่างพร้อมรับเมสันเมาท์ มีหมายเลขตำนานด้วยส่วนเบอร์ที่ใช่กับเชลซีมีวารานจับจองอยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับบรรลุข้อตกลงคว้าตัวเมสันเมาท์กองกลางทีมชาติอังกฤษของเชลซีเรียบร้อยแล้วโดยค่าตัวรวมโบนัสอยู่ที่ 60 ล้านปอนด์หรือราวๆประมาณ 2,700 ล้านบาทโดยเหลือรอแค่ประกาศอย่างเป็นทางการเท่านั้น หากเมาท์ย้ายเข้ามาในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดก็มีเบอร์ที่ว่างอยู่พร้อมรองรับดังนี้หมายเลข 4 เบอร์นี้ว่างลงหลังฟิลโจนอำลาลงละครแห่งความฝันไปแล้วแต่หมายเลขนี้เหมาะกับกองหลังมากกว่าและดูเหมือนว่าราฟาเอลวารานมีโอกาสจะเปลี่ยนจากเบอร์ 19 มาใช้เบอร์นี้อยู่เหมือนกันหมายเลข 7 นี่คือหมายเลขเสื้อตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังตกไปเป็นของบรรดาตำนานทั้งคริสเตียโนโรนัลโด เดวิดเบคแฮม อิริคคันโตนาและไบอัน ลอบสันเป็นต้นก่อนหน้านี้นะครับมีข่าวว่าอเลซานโด กานาโชนะครับปีกดาวรุ่งชาวอาร์เจนไตและจอร์แดนซานโชมีลุ้นไปใส่เบอร์ 7 แต่การเข้ามาของเมสันเมาท์ก็มีลุ้นอยู่เหมือนกันหมายเลข 15 ฤดูกาลที่แล้วนะครับเบอร์นี้เป็นของมาเซล ซาบิเซอร์กองกลางทีมชาติออสเตรียที่ย้ายมาจากบาเยิร์นมิวนิกแบบยืมตัวในเดือนมกราคมที่ผ่านมาแต่ไม่มีออปชั่นซื้อขาดหมายเลข 19 เมาส์นะครับเคยใส่หมายเลข 19 กับตอนอยู่กับเชลซีแต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีราฟาเอลวารานจับจองอยู่อย่างไรก็ตามนะครับมีโอกาสที่กองหลังเลือดน้ำหอมจะเปลี่ยนไปใส่เบอร์ 4 แทนฟิลโจนเพื่อเปิดทางให้กองกลางผู้ดีได้ใช้หมายเลขโปรดของตัวเองเบอร์อื่นๆที่ยังว่างนะครับเบอร์ 13 24 26 27 30 31 32 37 และ 38 ลาปอต้าลั่นกุนโดกันซบบาซ่าแมนซิตี้ให้เงินเยอะกว่า โจลาปอต้านะครับบิ๊กบอสบาร์เซโลนาระบุอีคายกุนโดกันยังเลือกซบทีมของตนแม้ว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะให้ค่าแรงเยอะกว่าพร้อมบอกว่าคิดทำพิธีสดุดีให้เลียวเนลเมสซี่ด้วยโจลาปอต้านะครับประธานสโมสรบาร์เซโลนาสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเวทีลาลิก้าสเปนกล่าวว่าอีคายกุนโดกันเลือกมาอยู่กับบาร์เซโลนาทั้งที่จริงๆแล้วแมนเชสเตอร์ซิตี้เสนอที่จะให้ค่าตัวเยอะกว่าด้วยซ้ำกุนโดกันนะครับถือเป็นแกนหลักของแมนเชสเตอร์ซิตี้ตลอดช่วงหลายซีซั่นที่ผ่านมา และทำให้ทีมได้มาหลายแชมป์หลายรายการ แต่เขาหมดสัญญากับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งที่จริงทัพเรือใบสีฟ้ายื่นสัญญาให้เขาด้วย แต่เจ้าตัวก็เลือกซบบาร์ซ่าแบบฟรีๆ เขาเลือกซบบาร์เซโลนามากกว่าซิตี้ที่ให้ข้อเสนอแบบเงินสูงกว่าของเรา เขาบอกกับผมเองว่าเขามีความฝันที่จะเล่นให้กับบาร์เซโลนา ลาปอร์ต้าระบุ บิ๊กบอสบาร์เซโลนานะครับ บอกด้วยว่าพวกตนมีแผนที่จะจัดพิธีสดุดีให้กับเลโอเนลเมสซี่ในอนาคตด้วย ผมคิดว่าก่อนหน้านี้เมสซี่อยากกลับมาอยู่กับบาร์ซ่า และพ่อเขาก็บอกว่าเขามีปัญหามากๆในการปรับตัวการใช้ชีวิตกับกรุงปารีส ผมเคารพที่เลโอตัดสินใจย้ายไปอยู่กับอินเตอร์ไมอามี่ ตอนนี้เรากำลังหาทางที่จะจัดพิธีสดุดีเขา บางทีวันที่เปิดใช้สนาม Spotify คัมป์นูอาจจะเป็นวันที่เหมาะสมที่สุดสำหรับเรื่องนั้น ไม่สนกลิ่นเงิน ลูกากูปัดข้อเสนอก้อนงามจากลีกซาอุ กาเซตตาเดโลสปอร์ตสื่อกีฬาของอิตาลี ตีข่าว โรเมลู ลูกากู บอกปัดข้อเสนอจากอัลฮิลัลแม้ว่าอีกฝ่ายจะยอมให้ค่าเหนื่อยสูงถึงซีซั่นละ 2,025 ล้านบาทก็ตาม โรเมลู ลูกากูนะครับกองหน้าชาวเบลเยียม บอกปัดข้อเสนอจากอัลฮิลัลสโมสรในศึกซาอุดิโปรลีกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตามรายงานข่าวของกาเซตตาเดโลสปอร์ตสื่อกีฬาของประเทศอิตาลี ตลอดช่วงหลายวันที่ผ่านมา บรรดาทีมซาอุดิอาระเบีย ทุ่มเงินก้อนโต เพื่อดึงนักเตะจากลีกใหญ่ๆในทวีปยุโรปไปร่วมทัพหลายราย ซึ่งลูกากูคือหนึ่งในนั้น หลังจากซีซั่นล่าสุด เขามีผลงานส่วนตัวที่น่าผิดหวังกับอินเตอร์มิลาน จนทำให้ไม่เป็นที่แน่ชัดว่าอินเตอร์มิลานอยากเก็บเขาเอาไว้ใช้งานต่อหรือเปล่า ขณะที่เชลซีต้นสังกัดที่แท้จริงของลูกากู ก็ยังไม่ชัวร์ว่าจะเอายังไงกับเขาดีเช่นกัน ทั้งนี้นะครับเป็นที่เชื่อกันว่าอัลฮิลัลอยากได้ลูกากูมากๆ จนยื่นข้อเสนอที่จะให้ค่าเหนื่อยเขาถึงฤดูกาลละ 45 ล้านปอนด์หรือราวๆประมาณ 2,025 ล้านบาท แต่ดาวเตะวัย 30 ปีก็ปฏิเสธข้อเสนอที่ว่าไปแล้ว โดยเขามีเจตนารมณ์อย่างชัดเจน ว่าอยากเล่นให้กับอินเตอร์มิลานในซีซั่นที่กำลังจะมาถึงนี้ ทีมเดียวกับเมนดี้ โรมาโนยัน ฟีมิโนตกลงซบอัลอาลี ฟาบิซิโอ โรมาโนนะครับเหยี่ยวข่าวลูกหนังคนดังคอนเฟิร์ม โรเบโต ฟีมิโนตอบตกลงซบอัลอาลีเรียบร้อย โดยจะได้เล่นทีมเดียวกับเอดูอาร์เมนดี้อดีตนายทวารเชลซี โรเบโต ฟีมิโนนะครับกองหน้าจอมเทคนิคชาวบราซิเลียน ที่หมดสัญญากับลิเวอร์พูลบรรลุข้อตกลงทางวาจาเต็มรูปแบบกับอัลอาลีสโมสรดังในลีกสูงสุดซาอุดิอาระเบียเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตามรายงานข่าวจากฟาบริซิโอ โรมาโนผู้สื่อข่าวแวดวงฟุตบอลที่เชื่อถือได้เมื่อวันที่ 29 มิถุนายนที่ผ่านมา ดาวเตะวัย 31 ปีนะครับจะเข้าร่วมทีมอัลอาลีในฐานะแข้งฟรีเอเจนต์โดยสัญญา 3 ปี จนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2026 แต่ตอนนี้กำลังรอที่จะเข้ารับการตรวจร่างกาย ทั้งนี้นะครับ หากไม่มีอะไรผิดพลาด ฟีร์มีโน่จะได้อยู่ทีมเดียวกับเอดูอาร์เมนดี้ผู้รักษาประตูชาวเซเนกัลที่เพิ่งเปิดตัวกับอัลอาลีอย่างเป็นทางการเมื่อวันพุธที่ผ่านมาหลังย้ายมาจากเชลซี ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ และพรุ่งนี้จะเป็นคอนเทนต์แบบไหนอะไรยังไง ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พวกผมด้วยสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ